สวัสดีผู้ชมบนช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลา และมิตรรักคนทำกับข้าว คลิปนี้จะเป็น อี พี พิเศษนะครับ ต่อจาก อี พี เมื่อวาน เมื่อวานเราตกได้ปลาทับทิมมาจากบ่อตกปลาใกล้บ้าน เราจะมาทำกับข้าวกันครับ โดยเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นต้มยำปลาทับทิม นะครับนี่ปลาทับทิมเรา อันนี้แล่แล้วก็สไลด์มาแล้วเรียบร้อยพร้อมจะเอาไปต้มยำ ก็มี เครื่อง ต้มยำนะครับจะมีหอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ข่า ก็มีพริกขี้หนูจินดาแดงนะครับ ตำหยาบๆ ก็มีมะนาวมีนี่ครับใบกะเพราพอดีว่าเราหาผักชีใบเลื่อยไม่มีไม่เจอ สงสัยจะหมดแหละในตู้กับข้าว จะเหลือแค่ใบกะเพราก็ใช้แทนได้นะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลานะครับ อ่า คนอรสไก่ แล้วก็ผงชูรส ขาดไม่ได้เลยผงนัว <laughs> โอเคครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำก่อน นี่ผมใส่น้ำลงไปแล้วใส่น้ำไปประมาณสัก เกือบเกือบลิตรนึง ถึงปะวะ มาต้มกัน รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ โอเคครับ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อน้ำเดือดพอประมาณแล้วเราก็ใส่เครื่อง ตะไคร้ข่าใบมะกรูดลงไปเลยครับ ไป แล้วก็ตามด้วยหอมแดง ไปต้มเลยครับ แล้วก็ ต้มต่อปิดฝาแล้วก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่ง ทีนี้เราจะต้มจนกว่ามันจะเดือดพล่านเลยนะครับ น้ำจะจัดๆเลย น่าจะรอประมาณสักห้านาทีได้ มารอดูขั้นตอนต่อไป หลังจากผ่านไปประมาณสักครู่หนึ่งน้ำเดือดจัดแล้ว นี้ เราก็ ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ
กูว่าแล้วมันคุ้นๆจ้ะ
ขออภัยด้วยนะครับพอดีมีเสียงแทรกซ้อน โอเคครับค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องใส่ แบบ เกลี่ยนิดนึงครับให้มัน ลงไปในหม้อให้ balance balance กันหน่อย เรียบร้อย แล้วก็ต้มต่อเลยครับ เร่งไฟต้มต่อ อ่า ทีสักพัก แล้วนะครับทีนี้ระหว่างรอ ให้ปลามันสุกได้ที่เราก็คอยช้อนฟองคาวปลาออกนะครับฟอง ฟอง คอยตักฟองออก ค่อยไล่ตักไปนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ ห้ามคนนะครับเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว หลังจากเราช้อนฟองปลาออกไปจนใกล้หมดแล้ว เราก็ มาใส่ไอเทมลับของเรา <laughs> น้ำพริกเผา เพิ่มความหอมความหวานหน่อยนะครับ ใส่ไปสักนิดหนึ่ง พอดีว่าไอ้คนข้างๆเขาอยากได้กินน้ำพริกเผา ใส่ให้เขาหน่อย ใส่พริกเผาแล้วแล้วก็ คนเบาๆนะครับไม่ต้องคนแรง พริกเผามันละลาย สีน้ำก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนึง ดูนัวหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรส ด้วยขนอไก่ ทำไมถึงเลือกขนอไก่หรือเปล่าครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แม่บ้านเขาซื้อมาให้ก็เลยต้องใช้ตามแม่บ้านเขา แล้วก็ผงชูรสตัดความนัวไปหน่อยครับ ปรุงแล้วก็คนหน่อย คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาเราจะเละ ค่อยๆคนไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เอาไปนิดนึงนะครับ ใส่ไปสักเล็กน้อยก่อน เผื่อว่ามันจะเค็ม ค่อยๆคนค่อยๆคน ลองชิมกันดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ได้แล้วครับ
เปิดใจให้พี่เราแน่
<laughs> อ่ะ เราไปก็ใส่พริกเลยครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ ผมเบาไฟแล้วนะครับจนเป็นไฟอ่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมะนาวที่บีบไปมันจะขม ทีนี้ความเปรี้ยว ความเค็มอะไรนี่แล้วแต่ ชอบเลยนะครับว่าจะใส่เท่าไหร่ แต่ผมเน้นเปรี้ยวหน่อยก็อุ้ย ใส่มะนาวเยอะนิดนึง ชิม ผมแล้วก็ชิมครับ เปรี้ยวนิดนะครับ ไม่นัวกินได้ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมดูอีกทีแล้วกัน ดูว่าขาดรสชาติอะไร นี่ครับเรียบร้อย อืม ขาดพริกเผาหน่อยเดี๋ยวเติมพริกเผาไปนิดนึงครับ พริกเผามันจะน้อยไป ไป มา เสร็จแล้วก็ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ทำไมมีมะนาวร่วงไปด้วย โอเคมีมะนาวลงไปหลุดหลุดไปซีกนี่ฮะขอโทษด้วยนะ มาครับ เสร็จแล้วครับผม ปิดไฟปิดฝารอกินข้าวได้เลยครับ โอเคครับ กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับรอกินข้าว ถ้ายังไงแล้วผมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Brother Boom Channel ของผมทาง YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ